สวัสดีครับ วันนี้มานอกสถานที่นะครับ ก็มาท่องยุทธจักรครับ วันไหว้วันเชียงเม้งนะครับ ก็มาชมพระกันเล่นๆนะครับ วันนี้มาลุยถึงที่พนัสนิคมชลบุรีนะครับ วันนี้เราก็มาหา FC นะครับนี่ มาดูหลวงพ่อเงินกันครับ องค์นี้ยังไม่ตัดก้านชนวนนะครับ ตัดไม่หมดไม่ใช่ไม่ตัด ตัดไม่หมดเห็นไหมครับ ตัดไม่หมด นะนี่ เอกลักษณ์ครับ เราดูความสำคัญอันดับแรกเลยคือการหล่อแบบโบราณให้ถูกต้องเห็นไหมมีเนื้อปิ้นเกิดจากตอนหล่อ ที่เขา อาจจะใช้หนึ่งนะครับในการชุบ น้ำเทียนนะครับ ตอนตุ๋นหรือว่าจะไปดาดแผ่นเหล็กก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ วิธีการแต่ผมดูปิ้นๆอย่างนี้นะน่าจะจุ่มนะใช้วิธีจุ่ม ลงใน น้ำเทียนนะครับเนี่ยแล้วเนื้อปิ้นเยอะนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็เหมือนกันจิ้มเข้าไปมันถึงจะเกิด เนื้อปิ้นเกินเยี่ยงนี้นะครับ นี่แล้วก็รอมาแล้วก็ตะไบเก็บนะครับ